เนาะขึ้นมาเลยกดแค่นี้พอเนาะ เอ๊ะไม่มาแล้วพักผ่อนมาผมอะ
มาหา
นอกจากไปต่อข้างนอกเอา อยากฟังแสงสีบ้าง
เขาก็ว่าพ่อแม่เธอนั้นพาไปขาย
แต่นี่ไม่เมานะ
เจ็บและช้ำ
แบบกินแบบกำลังลื่นอ่ะกำลังดีอ่ะ
เพราะความทน เพราะความจน
ผมมากินช้าไง
บังคับจิตใจ
กินไปแล้วก็
ไอเอ๋มันมาที่หลังมันจะตามเราไม่ทันไงเราไม่มาคนเดียวเลย
จากเชียงราย
เออช่างแม่งเถอะชิบหาย
มาขายตัวอยู่ศูนย์ไทยโคลม
มันกินคนทุกวันอยู่แล้ว เพื่อนมันเยอะชวนกินทุกวันนะ
พี่ตั้งตารอ
ตีหน้าเศร้าเหล้า
ที่เธอกลับคืนบ้านนา
กินเหล้ากินฟรีไปเรื่อยไอ้เหี้ย กินกับคนนู้นคนนี้ที
ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร
บอกเมียมีชู้เมียมีชู้อะ
ทิ้งความเชื่อค่านิยม ของคนเก่าล้าสมัย ช่วยกันทำนาปลูกข้าวยังพอได้อยู่
เทสโล อ่ะโซโล่เลย
ผ่านชีวิตมาชื่นชมโลกสวยได้เพียง15 ปี
อ่ะได้อย่างนี้ได้เทสต้องคอยโซโล่ของอาจารย์
ได้แค่นี้ชีวิต
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เริ่มใหม่